คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายปารีสนะครับ ประเทศฝรั่งเศส ได้พร้อมใจกันจัดงานบุญวันอาทิตย์เติมบุญให้ชีวิตมีความสุข โดยคณะกัลยาณมิตรบางส่วนได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญผ่านระบบซูมออนไลน์ ภายในงานนะครับ ท่านประธานสงฆ์ได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยผ่านบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันนะครับ ปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการชำระกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส หลังจากนั้นสาธุชนก็ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะครับ นำโดยกัลยาณมิตร Solyka Te เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ นำโดยกัลยาณมิตร Eric Change เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นนะครับ ทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนะครับ แด่ท่านประธานสงฆ์ ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ สำหรับท่านประธานนำกล่าวคำถวายนะครับ กัลยาณมิตร Eric Chen นะครับ ท่านก็มีความปลื้มปิติใจที่ได้มีโอกาสรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ก่อนที่ทุกท่านก็พร้อมใจกันครับ ถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจ นำมาซึ่งการสั่งสมบุญกุศลจากทานามัยนะครับ ต้องอนุโมทนาบุญนะครับ กับกิจกรรมงานบุญของทางวัดพระธรรมกายปารีส ประเทศฝรั่งเศสด้วยครับ สาธุนะครับ